สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำไข่เค็มกะทิค่ะ ก็จะมี วิทยากรมาสอนนะคะ มาสอนการผสมไข่เค็มกะทินะคะ ก็จะมี ชาวบ้านนะคะมาเรียนรู้ การทำวิธี การทำไข่เค็มนะคะ ก็จะมีไข่นะคะ ไข่เป็ด ไข่เป็ด หาลูกที่ใหม่ๆนะคะ ลูกใหม่ๆ แตกร้าวใช้ไม่ได้นะคะ ต้องหาลูกใหม่ๆสดๆเลยนะคะ แล้วก็ จะมีดินสอพองนะคะ ดินสอพองกะทิเกลือนะคะ คลุกเคล้า ที่เห็นเนี่ยกำลังคลุกเคล้าดินสอพองกับกะทิกับเกลือนะคะ ผสมอย่าให้เหลวนักนะคะ เอาแบบ พอเกาะตัวไข่นะคะ แล้วก็ แกบดำนะคะ แกบดำก็จะผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ อย่าให้เหลวนะคะ พอชื้นๆนะคะ ถ้าชื้นเกินก็ไม่ดีนะคะ เยิ้มไม่ดีนะคะ ต้องพอใส่ หมกแกบดำแล้วก็ต้องค่อยๆบีบนะคะ บีบ บีบให้มันเกาะไข่นะคะ เกาะไข่ พอเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงหมักไว้7วันนะคะ ก็เอาออกมารับประทานได้เลยนะคะ เอาไปล้างน้ำแล้วใครจะต้มหรือว่าจะทอดไข่ดาว ก็ได้นะคะ ทอดไข่ดาวอย่างอร่อยเลยนะคะ เพราะว่า ปลายฟ้าก็ไปฝึกทำมานะคะ วันนี้ก็เอามา แจกจ่ายความรู้ให้เพื่อนๆที่คิดจะทำไข่เค็มนะคะ ก็ ถ้าไม่เข้าใจก็ จะบอก สูตรผสมใต้คลิปนะคะ ใครสนใจก็ถามได้นะคะ ไม่ลองเอามากินดูแล้วมันจะไม่ค่อยเค็มนะคะ ไม่ค่อยเค็มพอดีเลยนะคะ อร่อยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จากปลายฟ้า channel ค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ